ลงจากรถสไลด์มาก็อาการประมาณนี้ครับคันนี้ก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปราบเซียนหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าควันดำมากๆเป็นยังไงลองเบิ้ลเนี่ย เออเบิ้ลมันเลย ไม่ถูกเลยเอา คันนี้ก็จะทำควันดำคันนู้นขึ้นยานแม่มาศูนย์แจ้งตามมาด้วยคันนี้อีก คันนี้บอกว่าควันขาวตอนทุกสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่ะลองสตาร์ทดิขาวเปล่า ว้าวแบบนี้นะฮะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีแหวนรองหน้าหัวฉีดรั่ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นะครับตัวนี้หัวสกปรกนะครับควันดำแบบนี้ เดี๋ยวรอเช็คหัวฉีดนะครับตอนนี้ก็ดูพร้อมกับรถคันอื่นไปเลยคันนี้เป็น Vigo Diamond Tech นะฮะดูพร้อมกันไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ที่พูดมานี่เบนซินหรืออะไรวะ อะเด้ เบนซินล้วนๆนี่ครับรถปล่อยออกมาจากศูนย์ ก็สังเกตนะครับน้ำมันมีอยู่หนึ่งหัวของวีโก้ที่มันน้อยแต่ก็ยังไม่เกี่ยวกับควันขาวนะ สาเหตุที่น้ำพุมันขึ้นมาตะกี้นะครับสังเกตในหัวลูกสูบแฉะเลยก็คือน้ำมันเบนซินมันรั่วหัวฉีดเยอะลงไปในเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกสูบหนึ่งหัวที่แห้งนะครับ วัดกำลังอัดครับสูบสี่สูบที่มีน้ำมันพุ่งมาเยอะๆเหลืออยู่แปดสิบแน่นอนครับหัวฉีดรั่วถ้าฝืนสตาร์ทนะครับอันนี้มันรั่วมาแบบพุ่งปี๊ดเลยไม่ได้ถ่ายไว้ไปย้อนดูคลิปอื่นๆเอาละกันถ้าเกิดมันอยู่บนหัวลูกสูบเยอะๆแบบเป็นสิบซีซียี่สิบซีซีนะครับมันจะทำให้แทนที่น้ำมันเนี่ยเข้าไปแทนที่ด้วยกำลังอัดในมวลที่หนาแน่นกว่าสตาร์ทปึ๊กปึ๊กปึ๊ก แล้วพี่เขาบอกว่าเขาได้ยินที่ศูนย์สตาร์ทมาสามที สามทีฝืนสตาร์ทแน่นอนครับผมว่ามีคด วาล์วไม่น่าจะรั่วน่าจะคดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอาจจะต้องส่งอู่เปิดเครื่องดูเช็คหัวลูกสูบความเตี้ยความสูงนะครับ ก็ ระวังไว้ด้วยครับเรื่องนี้อันตรายมากเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เซนทราเอาเบิ้ลเลยครับลูกพี่ เบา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 เบิ้ลแล้วไม่มีควันก็เพราะว่าหัวฉีดมันไม่รั่วแล้วเท่านี้ก็จบนะครับแล้วก็เรื่องก้านคดกำลังอัดหายนิดหน่อย สำหรับคันนี้ไม่ทำให้เครื่องสั่นนะครับดูเนี่ยมันสกปรกอย่างเงี้ยที่มันดำที่ผมบอกไปเมื่อกี้จริงๆแล้วหัวฉีดดำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อาการหรือว่าความสกปรกนะครับเป็นเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้ามันขาวเมื่อไหร่อยู่ในรถแล้วมันขาวอันนั้นคือสัญญาณอันตรายนะครับ อาจจะเป็นการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงบางนะครับตรงนั้นอันตรายก็คันนี้ครับสกปรกเช็คล้างออกไปผม เชื่อว่าน่าจะหายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีควันหรือเปล่า ควันดำสู่การล้างท่อ ดี พี เอฟ เอา นี่อันนี้สะอาดแล้วนะครับดอกแรกก็สังเกตเป็นผงๆเนี่ยดำๆแบบเนี้ย ไปดูครับ อันนี้คือคราบดำๆที่มันติดอยู่ โอ้แต่ว่ามาไม่ทันจริงๆ Hilux Vigo สตาร์ทเสร็จนะครับครั้งแรกนี่ลูกค้ายืนเป็นพยานเลยหลังจากทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีควันไม่มีแล้วนะครับควันหายไปแล้ว สวัสดีครับพี่ มาจากที่ไหนฮะ
มินบุรีลาดกระบังครับเยี่ยมครับเยี่ยมหายครับหายครับเยี่ยมครับพี่
หายหายไหมหายไหม โอ้โห รักกันจริงรักกันจริง
ครับผมขอบคุณมากครับ
มันเป็นอะไรมาพี่ตอนแรก
อ่าควันขามันออกท่อหนักเลยครับเวลาสตาร์ทคือ
ครับ
แล้วก็วิ่งไม่ค่อยออกครับ
ไม่ดีเลยครับพี่ปกติมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า <laughs> ยุงมันเยอะไงโรงงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอาเบิ้ลเลย ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ไม่มีนะครับสักดอกรอบถนนก็ไม่มีนะฮะพอ พี่วินว่าที่ควันดำแบบนี้ครับ แจ้งปัญหาเข้ามาได้นะครับที่ร้านหัวฉีด BKK หรือว่าใน TikTok ก็ BKK Shop นะครับฝากไว้ด้วยครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สวัสดีครับ รอบขึ้นขนาดนี้กระจกหลังไม่มีควันนะครับ เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับ ก็ตอนนี้ออกมา test รถ เอ็กซ์ ห้า นะครับซึ่งควันดำแบบโหดำขโมงโฉงเฉงเลยเข้าหน้าเข้าตาผมหมดเลยก็ตอนนี้ควันหายแล้วทำการเช็คล้างหัวฉีดแล้วก็ล้างท่อไอเสีย ดี พี เอฟ นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่เขาไม่สะดวกออกสื่อครับ
แต่ออกเสียงได้
เอาเสียงไปก่อนเอาเสียงไปก่อนครับ
ผมจะบอกว่า
ครับผม
ยืนยันเลยนะครับว่าตอนที่ผมมาเนี่ย ผมมาด้วยอาการ บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ของผมเนี่ยวิ่งมา แปดหมื่น โล รถแพงๆนี่แหละ ใช้มามือเดียว แล้วมันควันเนี่ยมันดำมาก ดำแบบอายเขาอะ อายเขาจริงๆ เวลาเราเหยียบคันเร่งแบบว่าต้องการความเร็วเนี่ย
ครับ
หาใน YouTube
ครับผม
หามาหมดแล้ว
ครับ
ร้านคุณต้อเป็นร้านที่สามนะ
ครับ
อ่าร้านแรกผมไปเนี่ย ไปล้างท่อ ไอ ดี อย่างเดียว
ครับ ครับผม
ไม่หาย
ครับ
อ่าไปร้านที่สองไปเช็คหัวฉีดทั้งหมด แล้วก็
ครับ
อ่า ล้างเขาเรียกว่าอะไรท่อแคทเหรอ
ท่อแคทที่พี่บอกพี่ล้างแคทไปด้วย
ไอไอไอเออเออล้างแคทไปด้วย
ครับ
นะครับหมดไปอีกหลายตังค์นะ
โอ้โห
ไม่หาย
ครับ
คราวนี้มาดูเจ้าเจ้าของคุณต้อเนี่ยเฮ้ย
ครับ
ผมผมขอใช้เวลานิดนึงนะ เพราะผมบอกคุณต้อเลยว่าคุณต้อ
ครับ ขอกระชับเวลานิดนึง
ผมขอถ่ายไว้ก่อนเลยนะว่า
อ่าครับ
ก่อนมามันดำแบบนี้ ถ้าเกิดคุณต้อยังดำอยู่แบบเดิมเนี่ย
ครับ
คุณต้อต้องอายผมด้วยนะ
เอาอายแน่นอนครับ
เออ แล้วปรากฏว่ามันหายครับ
ครับผมโอ้โห
อ่าผมยืนยันครับ
ขอบคุณพี่มากท่านที่เคยเป็นอาการแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าติดต่อมาที่ร้านหัวฉีด BKK ครับอยู่พุทธมณฑลสายสอง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แยกแปดนะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ